ครับมาดูขั้นตอนการประกอบเครื่อง RT110 นะครับ ขั้นตอนแรกเราจะใส่เพลาข้อเหวี่ยงก่อน
ขั้นตอนแรก ถ้าขั้นตอนแรกเลยเขาจะประกอบ ปลอกสูบแต่ตอนนี้ปลอกสูบไม่ได้ตีออกนะครับ
ครับเครื่องนี้ไม่ได้เปลี่ยนปลอกสูบนะครับดังนั้น เราก็จะประกอบ เพลาข้อเหวี่ยงก่อนนะครับนี่ครับเพลาข้อเหวี่ยง ประกอบจากฝั่งนี้นะครับ ย้อนอันนี้
สำหรับ RT กับ ET จะแตกต่างกันนะครับ ถ้า RT มันจะมีน็อตตัวนี้อีกรอบหนึ่ง ถ้า ET ไม่มี ใส่ได้เลยชุดเดียว ใช่ไหม
ครับต่อมาก็ใส่ลูกกระทุ้งนะครับ อยู่ข้างในสุดเลยครับ
ปกติต้องใส่ก่อน
ปกติต้องใส่ก่อนข้อเหวี่ยงนะครับงั้นใส่ยาก อันนี้อยู่ด้านข้าง นี่ครับลูกกระทุ้งจะอยู่ข้างในนะครับมี2ตัว กลมๆนะครับอย่าลืมใส่นะครับ ครับมาดูการประกอบแหวนลูกสูบนะครับ นี่ ลูกสูบตัว ล่างสุด
แขวนตัวล่างสุด
แหวนตัวล่างสุดนะครับ
ให้ตัวหนังสือ R อยู่ด้านบนครับ
ตัว R นะครับจะมีตัว R เล็กๆอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ตัว R จะหันมาข้างบนหัวลูกสูบนะครับ ถ้ามีครีมถางก็จะทำงานง่ายนะครับ
ต่อไปลูกสูบตัวที่3
แหวนตัวที่3นะครับมาดูลักษณะแหวนตัวที่3นี่
มันจะมีบ่าข้างล่างนะครับ
เห็นไหมครับจะมีบ่าตรงปลายตรงนี้ครับ เดี๋ยวไม่ค่อยชัดเลย เห็นไหมครับจะมีบ่านะครับ
เหมือนเดิม ตัวหนังสืออยู่ข้างบน
ต่อมาตัวที่2นะครับ
เหมือนเดิมตัวหนังสืออยู่ข้างบน
ตัวหนังสืออยู่ข้างบนนะครับแหวนตัวที่2จะเรียบเลยนะครับ ไม่มีบ่านะครับ แหวนตัวบนสุดนะครับ นี่ดูลักษณะแหวนนะครับ จะมีสีขาวๆ ตัวหนังสืออยู่ข้างบนเหมือนเดิมนะครับตัวบนสุด
นี่ต่อ
ต่อมาก็ชโลมน้ำมันนะครับก่อนประกอบ ชโลมตรงสลักก้านสูบด้วยครับจะมีรู รูนี้จะอยู่ข้างบนนะครับ รูนี้จะหันขึ้นบน มาดูนะครับการจัดปากแหวนนะครับนี่แหวนตัวแรกนะครับจะอยู่ประมาณนี้
หนึ่ง ตัวที่สอง
ตัวที่สองจะอยู่ด้านข้างนี้ครับ
ตัวที่สาม
ตัวที่สาม
และตัวที่สี่
นี่ครับ ตัวที่สี่อยู่ตรงนี้นะครับ
อย่าจัดปากแหวนให้ตรงรูสลักลูกสูบครับผม
ครับ ปากแหวนห้ามตรงกับสลักลูกสูบนะครับ
ฉลมน้ำมันเครื่อง
ก็ชโลมน้ำมันเครื่องที่ปลอกสูบแล้วก็ลูกสูบ อาจารย์ให้ดูลูกศรนะครับนี่
แล้วก็ อยู่ด้านบน
ตรงนี้จะมีลูกศรนะครับลูกศรจะชี้ขึ้นบนแล้วก็ รูตรงสลักก้านสูบตรงนี้ครับจะหันขึ้นบนนะครับ อย่าลืมใส่แบริ่งนะครับนี่แบริ่ง ชาร์ปตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้ามาเลยครับ
อย่าใส่สุด ถ้าใส่สุดมันจะรัดปลอกก็ได้
ต่อมาก็ใช้ ตัวรัด แหวนลูกสูบนะครับ ปอกรัดแหวนนะครับ รัดให้แน่นเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาเล็งข้อเหวี่ยงนะครับ หมุน ให้ข้อเหวี่ยงไปขึ้นไปให้สุดนะครับ จังหวะที่ลูกสูบขึ้นสุด
ตรงยัง
แล้วก็ ก้านนะครับจะตรงกับข้อเหวี่ยง
นี่นะตรงยัง ตรงยัง
แล้วจากนั้นก็ดันลูกสูบเข้ามาเลยครับ ดูครับ นี่ก้านกับข้อเหวี่ยงจะประกบติดกันแล้วนะครับ ตอนนี้ ต่อมาก็ใส่ประกับ เดี๋ยวก่อน จากนั้นดันลูกสูบให้อยู่ ตำแหน่ง
อยู่ใต้ล่าง
ศูนย์ใต้ล่างนะครับนี่จะได้ใส่ประกับก้านสูบตัวล่างได้ง่ายนะครับ มาดูครับนี่ประกับก็ลูกศรก็ชี้ขึ้นบนเหมือนเดิมนะครับ ค่าแรงขันน็อตตัวนี้อยู่ที่50นิวตันเมตรครับ ครับ ตั้งประแจปอนที่50นิวตันเมตรนะครับ รัดประกับก้านสูบ
ได้ยินเสียงแก๊กนะครับ
นี่ครับได้ยินเสียงแก๊กก็พอนะครับ
ต่อไปประกอบชุด กาวนา ประกอบชุดตุ้มเบี่ยงกาวนา
นี่ครับต่อไป ตุ้มเหวี่ยงกาวนาตรงนี้นะครับ
ชุดเผาลูกเบี้ยว
ต่อมาใส่เพลาลูกเบี้ยวนะครับ ถ้าก่อนใส่เพลาลูกเบี้ยวเราก็เช็คนะครับว่าลูกกระทุ้งเรายังอยู่หรือเปล่า ถ้าอยู่ก็ใส่เพลาลูกเบี้ยวเลยนะครับบางคนใส่เพลาลูกเบี้ยวลืมใส่ลูกกระทุ้งนะครับอย่าลืมนะครับ ลูกกระทุ้งต้อง เข้าไปให้สุดนะครับไม่งั้นดันเพลาลูกเบี้ยวไม่เข้า เพลาลูกเบี้ยวก็จะมี mark นะครับ นี่ครับ
ในมาจาก
นี่จะมี mark ที่เฟือง ตัวนี้ครับ mark สองจุดนี้ mark สองจุดนี้นะครับ จะตรงกับ นี่ครับ ที่เฟืองเพลาลูกเบี้ยวจะมีหนึ่งจุดนะครับ ก็ใส่เข้าไป ต่อมาก็จะมีตัวล็อกเพลาลูกเบี้ยวนะครับกันเพลาลูกเบี้ยวหลุด นี่ครับ ตัวล็อกเพลาลูกเบี้ยวเราจะอยู่ข้างใน
ตัวขอลูก
ส่วนตัวล็อกเพลาลูกปืนข้อเหวี่ยงจะเป็นตัวนี้ เป็นน็อตเบอร์12นะครับ ตัวนี้จะใส่ยากหน่อยนะครับ
ดึงออกมานี่ก็ได้จ้ะ
นี่ครับ ตัวล็อก เพลาลูกเบี้ยวนะครับล็อกแคมนี่ มี2ตัวน็อตเบอร์10นะครับส่วนตัวนี้ล็อกลูกปืน ข้อเหวี่ยงเป็นน็อตเบอร์12นะครับ ต่อมาก็จะใส่เฟือง balance นะครับไอ
เราสมดุล
หรือเรียกว่าเพลาสมดุลครับ ไม่ใช่กด ตัวที่มีเฟือง2อันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้มีเฟือง2อันนะครับ ส่วนตัวข้างบนจะเป็นตัวนี้ครับมีเฟืองอันเดียวนะครับ ต่อมานะครับเราจะใส่เฟืองตัวข้างบนนี้แต่ต้องดู mark ก่อนนะครับ
ข้างบนสองข้างล่างหนึ่ง
ข้างบนจะมี2จุดนะครับ ข้างล่างจะมีแค่จุดเดียว นี่นะครับเฟืองข้างบนนะครับมีจุด2จุด เฟืองข้างล่างมีจุดเดียวครับ มาดู mark นะครับ นี่ mark ข้างบน2จุดข้างล่าง1จุดนะครับนี่จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ต่อมาก็ใส่เฟืองสะพานนะครับเฟืองตัวเล็กจะอยู่ข้างนอกนะครับตัวใหญ่จะอยู่ข้างใน แล้วเราก็หมุนเฟือง balance นะครับ ให้เลข3ของเฟือง balance ตัวเนี้ย ตรงกับเฟืองเลข3เฟืองตัวใหญ่ตัวนี้นะครับเฟืองสะพานตัวใหญ่
เครื่องสะพาน แล้วก็หมุนเพลาข้อเบี่ยง
จากนั้นหมุนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับให้ตรง จุดให้จุดมาตรงกับ เฟืองสะพานตรงนี้นะครับ
จุดหนึ่ง
จุดจะอยู่นี่นะครับ1จุดจะหมุนให้มาตรงกับเฟืองสะพาน2จุดนี้นะครับ มาดูครับนี่เฟืองสะพานนะครับ2จุดตรงนี้จะตรงกับ1จุดนี้นะครับ1จุดของเฟืองเพลาข้อเหวี่ยง แล้วก็เลข3ตรงนี้ครับ ที่เฟืองสะพานครับจะตรงกับเฟือง balance ตัวนี้ เลข3จะตรงกันนะครับ แล้วก็จุดตัวนี้จะอยู่ตรงข้ามกันแล้ว ตอนนี้1จุดข้างบน2จุดนะครับ อยู่ตรงข้ามกันแล้ว ต่อมาเราก็ใส่ น็อตล็อก แหวนล็อกลูกปืนเฟือง balance ตรงนี้ครับ